แม่ไผ่อย่าสนใจ ปกป้องชาลีแม่ไม่ได้ว่าแม่รักชาบอกว่าฉันเนี่ยแหละเชียร์ให้สองคนมาเป็นแฟนกันตั้งแต่แรกแล้วแบบ โอ๊ยแทบจะตาย ให้น้องมารับงานเนี่ยมาถ่ายทำงานแรกแม่ไผ่เนี่ยได้ดูไหมว่าแม่ไผ่กรี๊ดจนไม่มีเสียงอะเหมือนพวกเธอแหละฉันเชียร์ไม่รู้จะเชียร์แบบกรี๊ดจนขี้หดตดหายหมด กรี๊ดจนหมดแรงเข้าใจไหมคือลุ้นให้เขาได้เป็นแฟนกันน่ะรักชอบทั้งคู่ ติดตามทั้งคู่แต่ที่พูดนี่หมายถึงว่าเห็นคอมเมนต์ที่ด่ากามินหรือและสิ่งที่ชาลีต้องออกมาพูดเพราะเขาก็รับแรงกดดันไม่ได้เพราะคนมันไปด่า
ด่า
ถึงครอบครัวเขาน้องถึงออกมาพูดแต่ที่แม่พูดนี่หมายถึงว่าในส่วนที่ไปว่าเขาหลอกมันหลอกตรงไหนอะลูก เขาไม่ต้องทำงานหรอ ภาพหลุดก็จากแม่ไผ่เออใช่ กล้องวงจรปิดคืออะไรอันนั้นมันคือเรื่องอันนี้แม่ไผ่ก็ไม่รู้หรอกว่าจะยังไงก็ตามมันก็อาจจะยังไงก็เหอะแต่มันเป็นเรื่องคนสองคนน่ะนึกออกไหมแม่ก็ไม่รู้อ่ะ เออ ไม่มีใครเทงานแม่หรอกลูกไม่ต้องห่วงหรอกกามินไม่ทิ้งแม่อยู่แล้วแหละ ใช่เวลาน้องขายของเต็มที่มาก จะให้ปล่อยหลุดยังไงดี 30M คืออะไรอ้าว รับจ้างรีวิวปักตะกร้าขายของรับงานพรีเซนเตอร์ถ้ามันได้30 ล้านจริงก็ดีดิ
อืม
ก็ถือว่าเขาก็มาทำงานน่ะนึกออกไหม
เขาก็ได้ทำงาน
เขาก็ได้ทำงานเขาไม่ได้มานั่งอยู่ฟรีๆแล้ว เงิน30 ล้านตู้มมาแล้วกูบินหนีเลยไม่เขาทำงานลูก เขาไลฟ์วันหนึ่งกันกี่ชั่วโมงกว่าจะได้เงิน รับงานพรีเซนเตอร์ก็ต้องทำงานให้เขาไหมล่ะ ปักตะกร้าขายของให้เขาก็ต้องขายให้เขาไหมล่ะ แล้วถามว่าเวลาได้น้องก็ไม่ได้ได้คนเดียวอย่างแม่ไผ่จ้างแม่ไผ่จ้างก็ได้ทั้งสองคน เหมือนถ้าเจ้าของแบรนด์จ้างอะไรคือถามว่ากามินได้คนเดียวแล้วขนเงินหนีเกาหลีเหรอเปล่าเราก็
เออมีคนนึงพูดถูกนะไม่ใช่การกุศล
มันไม่ใช่การกุศลลูกเขาทำงานเขาก็ต้องได้เงินถูกไหม เขาไลฟ์สดขายของเขาก็ต้องได้เงินเขารับงานรีวิวก็ต้องได้เงินแถมได้น้องก็ไม่ใช่ได้คนเดียวทำน้องเขาเสริมกันทั้งคู่ทำเขาก็ได้กันทั้งคู่ไหมอะเงินเขาก็ได้กันทั้งคู่ไหม ถ้าบอกว่าผลประโยชน์คือประโยชน์ยังไงมันก็ทั้งสองคนได้ด้วยกันน่ะส่งเสริมกันให้เจริญน่ะลูกยิ่งงานเยอะเงินเยอะมันก็พากันรวยทั้งคู่ถูกไหมเด็กๆมันก็พากัน success ประสบความสำเร็จอะ ถ้าจะบอกกัน โอ๊ยแล้วกามินหลอกเอายังไงอะงงอะเนาะเห็นใส่ชุดแต่งตัวไลฟ์เต็มที่ขายของแล้วมันไปหลอกเงินใครวะเนี่ยก็งงอยู่เนี่ยว่า มันไปหลอกเงินใครวะเนี่ยงงอยู่ ทุกคนทีมงานหลังบ้านได้หมดค่ะ
คนปล่อยข่าวเสียๆน้องมาเยอะ
คนปล่อยเสียแม่ไผ่อะอย่างแม่ไผ่ ผู้ว่าจ้าง เป็นผู้ว่าจ้างน้องคนหนึ่งแม่ไผ่บอกเลย น้องได้คนเดียวเหรอเงินว่าจ้างอะถามหน่อย น้องไม่ได้เงินว่าจ้างคนเดียวนะ เราจ้างเขาเขาก็ต้องไปแบบจัดสรรปันส่วนหลังบ้านเขาน้องก็ต้องได้ทุกคนก็ต้องได้ แค่นั้นคือแม่ก็อยากให้พวกเขาสองคนรักกันดีกันนั่นแหละแต่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา ประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่ได้เงินก็ได้เงินกันทั้งคู่รวยก็รวยด้วยกันทั้งคู่อ่ะถ้าแม่พูดแม่ไผ่พูดถูกไหมทำงานก็ต้องทำงานด้วยกันทั้งคู่ แล้วหลอกยังไงอ่ะมันฟังไม่ขึ้นไงไอ้คำนี้คือเจ็บมากนะ เอามาจากไหนที่บอกว่าชาลีต้องจ่าย 30M ให้กามินกลับอันเนี้ยแม่ไผ่ว่ามั่วแล้วค่ะไปเอามาจากไหนมั่วสุดๆแล้ว ได้เหมือนกันทั้งคู่อันนี้ไม่รู้ค่ะรู้แค่ว่าน้องทำงานก็ได้เงินนะคะเวลาเราจ้างเราก็จ้างกันทั้งคู่ผลประโยชน์ก็ได้กันทั้งคู่ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่ได้ไม่ใช่คนหนึ่งขนเงินกลับบ้านไปเลยก็ต้องทำงานแลกไหม แค่นั้นเอง ขายของเลยแม่ปักตะกร้าไม่ได้ลูกแม่ไม่ คือแม่ไผ่วังแม่ไผ่พูดถึงเป็นกลางเพราะแม่ไผ่ก็รักชาลีแม่ไผ่อยากให้น้องเขารักกันอยู่ด้วยกันนานๆแม่ไผ่อยากได้อย่างนั้นจะตายหนู แต่ถ้าเขาไปด้วยกันไม่ได้จริงๆแล้วจะให้ทำยังไงเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจเขาแต่ถ้าเขาไปกันไม่ได้แล้วทำไมต้องไปด่าเขาชั่วบ้างเลวบ้างเหี้ยบ้างเหมือนฆ่าใครตายสักอย่าง
คนที่ไม่ได้รู้จริงไงอย่าพูดเลย
แล้วบอกหาว่าเขาหลอกมาเอาผลประโยชน์นู่นนี่นั่นแม่ไผ่มองว่าน้องสองคนเขาเสริมกันค่ะน้องแน็กพามาหากามินถ้ากามินไม่มีความสามารถพอก็ ไม่มาถึงทุกวันนี้น้องกามินก็เสริมน้องแน็กมันก็ยิ่งดังกันไปใหญ่เลย
มีคนบอกระวังบินนะแม่อย่าดามอย่าจริงจังมาก
มันเสริมกันทั้งคู่เลยมันก็ยิ่งดังไปใหญ่เลยไงคนก็ยิ่งลุ้นเมื่อไหร่แม่งมันจะเป็นแฟนกันวะเมื่อไหร่มันจะอย่างนี้มันก็เสริมกันไปไงคะ แม่โดนปั่นแล้วไม่เป็นไรลูก แล้วอย่างการที่แม่ไผ่จะมีแฟนสักคนนึงเนี่ยแล้วจิ้นกันแล้วแม่ไผ่แบบเฮ้ยมันพยายามเต็มที่พยายามปรับแล้วถ้ามันไปไม่ได้กันจริงๆแล้วคือยังไงอะ แม่ไผ่ต้องการเป็นคนเหี้ยคนเลวต้องเป็นคนชั่วเป็นคนหลอกลวงเป็นคนเอาผลประโยชน์เขาต้องกลายเป็นคนที่แบบ สารพัดเลยเหรอเหมือนฆ่าใครตายเลยว่ะกู <laughs> มันก็เพราะว่าพวกเราคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากไงพอมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังทุกคนก็ทัวร์ก็ไปลง ทั้งแน็กทั้งชาลีเลย ส่วนน้องชาลีเขาไม่ไหวค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องออกมาพูดเนอะถ้าเขาโดนด่าแบบ คอมเมนต์ด่าเขาขนาดนั้นนะเขาก็ต้องออกมาพูดแต่เขาเนี้ยก็อยู่ที่กามินว่าจะเลือกออกมาพูดไหมแต่ถ้าจะบอกว่าเขาหลอกเขาไปหลอกเอาเงินหลอกยังไงหลอกยังไงเขาต้องทำงานไหมเวลาเจ้าของแบรนด์ว่าจ้างมันก็ได้กันทั้งคู่ไหมอะ ถูกไหมก็เสริมกันทั้งคู่อะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดน้องเขาไปด้วยกันไม่ได้จริงๆคือกามินต้องผิดและเลวต้องเหี้ยต้องชั่วเหมือนฆ่าใครตายขนาดนั้นเลยเหรอแม่ไผ่ก็อยากรู้เหมือนกัน เราก็ดูกันห่างๆนั่นแหละก็รักกันทั้งคู่อ่ะนึกออกไหมรักทั้งกามินและรักทั้งชาลี
อย่าไปว่าเขาเรียกว่าอย่าไปว่า
แม่ไผ่เห็นคอมเมนต์แล้วแบบมันอย่าไปว่าชาลีอย่าไปว่ากามินคือรอฟังเขาก่อนเขาอาจจะไปด้วยกันได้ก็ได้นะเขาอาจจะแบบรักกลับมารักกันก็ได้
ชาลีอย่าไปว่ากามิน
หรือถ้าเขาไปกันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจเลือกเก็บความน่ารักที่เขาเคยมอบให้เราดีกว่าแม่ อันนี้จริงๆนะแล้วถามว่าผลประโยชน์ยังไงฉันในฐานะผู้ว่าจ้างงานน้อง น้องเขาก็ได้กันทั้งคู่ไหม เขาก็ต้องทำกันทั้งคู่ไหม บาวนี่ไลฟ์แรกให้แม่ไผ่เนี่ยถามว่ากามินได้เงินคนเดียวหรอ คือน้องเขาก็ต้องช่วยกัน 30M มาจากไหนอีกมั่ว ถ้ามันได้ 30M ก็ดีสิ
อืม
อะไรสดบักตะก้างานพรีเซนเตอร์ งานรีวิวนั่นคือการทำงานนะครับ
อ๋อความไม่มี
แม่ไผ่ระวังแม่ไผ่ไม่ได้อะไรอย่าด่าแม่นะลูกแม่ไผ่พูดจริงๆแม่ไผ่รักทั้งคู่แม่ไผ่อยากให้มันกลับมาดีน้องมันกลับมาดีกันจะตายแม่ไผ่ นั่งเชียร์กันเหมือนพวกเราเนี่ยแหละค่าปรับ 30M มั่วแล้ว อันเนี้ยมั่วแล้วค่ะมั่วแล้ว
เฮียดูรู้เขาว่าเฮียก็
อันนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมน้องเขาไม่เหลือเงินว่าชาลีไม่เหลือเงินแม่ไม่รู้คือแม่ไผ่ไม่รู้ค่ะนะคะแม่ไผ่รู้ถึงขนาดว่าเรา
ซื้อโลชั่น
เป็นเจ้าของแบรนด์เราจ้างใครมาอย่างงานคู่เนี่ยน้องเขาก็ต้องได้กันทั้งคู่อยู่แล้ว
หรอ ดีเหรอ ใช้ได้นะ ยังไม่นะขอแค่คนเดียวขอแค่คนเดียว คอลลาเจนของอะไร
แต่ถ้าได้ 30M อย่างที่บอกก็ดีสิก็ได้เยอะนะ
ดูได้
ใช่เขาไม่ได้มีแค่แบรนด์แม่ไผ่อะไร
อ๋อ เขาบอกสามโดนค่าปรับ30 เอ็น
ไม่จริงอ่ะ
โดนจากใครเหรอ
ไม่อ่ะ
แบรนด์อื่นเหรอ
ไม่อ่ะมั่วอันเนี้ยมั่ว
ข่าวปั่นกันเองอืม
มั่วมาก
อืมข่าวมัน มั่ว บอกว่าน้องท้องด้วยโอ้โหกูสงสารกามิน
ก็นี่ไงถึงบอกว่าดราม่าคือแม่ไผ่อ่ะก็เป็นเมนทั้งชาลีและกามินแต่สิ่งที่แม่ไผ่รับไม่ได้คือแม่ไผ่เห็นคอมเมนต์ไงแม่ไผ่ก็เลยพูดนิดนึงว่า
โดนค่ะ
ผลประโยชน์หลอกเอาเงินอ่ะมันเอาตามหลักความเป็นจริงของมนุษย์เลยทุกคนที่มันแบบไม่ได้เข้าข้างไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะทำงานก็ต้องแลกเงินผลประโยชน์ยังไงเขาก็ต้องมานั่งไลฟ์สดงกงกเขาก็ต้องได้ปะ อย่างเราอย่างผู้ว่าจ้างแบรนด์มาจ้างน้องเนี่ยเขาก็ต้องได้ทั้งสองฝ่ายไหมอะเธอแล้วเขาไปหลอกเอาผลประโยชน์โกยเงินกลับยังไง กามินมีแฟนมาเกาหลีโอ้ยแฟนที่ไหนวะน้องมาอยู่ที่นี่6 เดือน อยู่กับน้องแน็กทุกวัน เดี๋ยวซังมิน
นี่
ไม่เอาไม่พูด
ลาด้าใช่ไหม นะนี่ตามมาชื่อมันนี้
แม่ไผ่ก็รักทั้งชาลีและกามินแหละก็อยากให้น้องเขาไปได้กันยาวๆเนอะแต่ก็รอดู
แต่พี่ยังไม่ใส่
แม่ไผ่ช่วยยังไงคือแม่ไผ่อาจจะช่วยอะไรน้องไม่ได้แต่แม่ไผ่ก็พูดได้ตามความจริงตรงนี้ฐานะคนที่เป็นเจ้าว่าจ้างงานน้องเนอะแค่นั้นแหละทุกคน
โอ้ย พี่พวกกับพี่นะ
ใช่ อะไร 3.6K บริหารดีๆอะไรวะงง เป็นกลางดีที่สุดเราฟังก่อนฟังน้องออกมาพูดก่อนดีไม่ดีเดี๋ยวเราได้กินอาหารหมากันนะถ้าเราพูดกันเยอะ เขาอาจจะกลับมา อย่าเพิ่งคิดไปไกลเลยคือมันยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนอะทุกคน นึกออกปะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งพูดเยอะเลยเขาอาจจะแบบ
พี่ใช่ไหม
ถูกไหม
ก็ได้อยู่นะ
งานแม่ไผ่เดี๋ยวยังไงน้องกามินก็ไลฟ์ค่ะไม่ต้องไอ้นั่นหรอกทุกคน
พี่ชั่วโมงแล้ว พี่ดูดิมีกี่ขวบ
แม่ไผ่รู้ว่าไม่จริง 30N อะ แม่ไผ่รู้ว่าไม่จริงค่ะแม่ไผ่
ชื่อหนีที่โต๊ะ
มันมีช่องว่างระหว่างหดใจกับไม่มีเวลานะโดนขนาดนี้กลับมาแล้วแม่ก็พวกเราเนี่ยแหละแม่ไผ่ครับระวังสายปั่นแม่ไผ่โดนแล้วแหละ จะปั่นยังไงก็ปั่นไปเถอะนะคะแต่แม่ไผ่แค่พูดถึงกลางๆเฉยๆว่าแม่ไผ่ เห็นคอมเมนต์แล้วแบบ ว่าแม่ไผ่ แม่ไผ่ไม่ขอพูดดีกว่าค่ะ กลับมาไม่กลับมาก็อยู่ที่สายปั่นแหละถ้าโดนหนักๆก็ไม่กลับอ่ะ
ถ้าไปโจมตีเขานักอะนะ
ก็ไปโจมตีหนักๆนะ กลับมาก็โดนตาหน้าไปแล้วว่าหลอกมาเอาเงินแล้วหลอกมาเอาเงินยังไงวะ ก็บอกว่าเวลาผู้เจ้าของแบรนด์ว่าจ้างงานเวลาเขาได้เงินเขาก็ได้กันทั้งคู่ไงลูกไปหลอกเอาเงินเขายังไงต้องทำงานไหมยืนไลฟ์ขายของไลฟ์สด 2-3 ชั่วโมงงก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  แม่ไผ่ระวัง save ตัวเองด้วย save ไม่อยู่อะลูก แม่ไผ่ก็บอกแล้วว่ารักทั้งคู่ที่ฉันเห็นคือฉันทนดูคอมเมนต์ไม่ได้แค่นั้นเองแม่ไผ่เป็นกลางก็บอกอยู่ว่าแม่ไผ่เชียร์ทั้งชาลีและกามิน อยากให้น้องรักกันนานๆมากเลยแต่แม่ไผ่เห็นที่ว่าไปหลอกยังไงในฐานะแม่ไผ่ก็เป็นผู้ว่าจ้างงานน้องอ่ะเป็น MVP อ่ะเป็นผู้ว่าจ้างงานน้องถามว่าน้องมาถึงโกยเงินกลับเหรอน้องต้องทำงานไหมคะ
อยู่ตั้ง
กลางกี่โมง กลางกี่โมงหมายถึงแม่พูดว่า ทั้งชาลีและกามินอะดราม่ามันน้องเขาโดนทั้งคู่เลยแต่สิ่งที่แม่โดนด่าก็เป็นเรากล้ากลับไหมแม่ไม่กล้า แม่ไผ่พูดถึงว่าถ้าเกิด แป๊บนึง
ใช่ชาลีเขาไม่ได้ว่านะฟังตลอด
จริงโดนฉ่ำมาทั้งคู่อะดราม่า
ถ้าชาลีไม่พูดก็โดนไปโจมตีไปโดนด่าอีก
ใช่น้องก็ต้องพูดอยู่ดี
ใช่ ไอคนฟังนักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์มั่วไปหมด
แม่ไผ่ไม่ได้เหนือคนอื่นรู้จักกามิน แม่ไผ่ไม่ได้เหนือกว่าคนอื่นค่ะแต่แม่ไผ่พูดว่าคำว่าหลอกหลอกยังไงแม่ไผ่รู้ค่ะไม่ได้เหนือกว่าคนอื่นแต่ว่าคำว่าหลอกมันหลอกยังไงล่ะลูกเขาต้องทำงานไหมอะลูกเขาต้องทำงานแลกเงินไหมอะในฐานะผู้ว่าจ้างงานถามว่าผลประโยชน์ยังไงก็ต้องได้เงินกันน่ะก็ต้องทำงานไหมอะลูก
อ๋อเขาบอกว่าต้องให้น้องให้แม่ไผ่ด่ากามินเหรอถึงจะเป็นกลางอ่ะ
จะต้องให้แม่ไผ่ด่ากามินใช่ไหมถึงจะเป็นกลางขอถามหน่อย คือจะต้องให้
อืม อือหือพิมพ์กันมาพี่อะคอมเมนต์
คือแม่ไผ่ก็เชื่อมั่นในสติปัญญาและสมองของตัวเองนั่นแหละค่ะ
เอาแม่
กลางมากกลางธุรกิจ
เอาแม่ผึ้งขึ้นคู่ปักตะกร้าเลยกับแม่เรียก
เขาบอกว่ากลางมากกลางธุรกิจ กว่าจะมีคำว่าธุรกิจตรงนี้นะคะ ต้องขนาดไหน ธุรกิจยังไงในเมื่อเขามีปัญหากันอย่างเงี้ยถามหน่อยสิ
อือหือ
ธุรกิจยังไงในเมื่อเขามีปัญหากันหนักขนาดเนี้ยเอาธุรกิจตรงไหนเดียฮะ จะต้องกินข้าวกับน้ำปลาแล้วแหละดูท่าเนี่ยถ้าบอกว่า
อือหือ
กามินไม่น่าไรแม่ save อา save ด้วยโอเค ต้องเปิดมูลนิธิว่ะโน
แม่
ได้ค่ะแม่คือผู้ประสบภัยไปแล้ว
แม่ไผ่ชนจอห้องพี่แนนหน่อย
ชนจอห้องพี่แดนพี่แดนไหนอะ
แม่โดนปั่นด่าว่าด่าแม่ไผ่ไม่ได้ด่าใครแม่ยังไม่ได้พูดถึงใครเลยแม่พูดถึงน้องแน็กกับน้องกามินแม่ก็อยากคาดหวังเนอะที่แม่ไผ่บอกคาดหวังอยากให้เขากลับมาอยู่เหมือนเดิมเนอะแต่การคาดหวังมากยิ่งคาดหวังมากก็ยิ่งเจ็บมากเราก็ต้องไม่คาดหวังอะไรอะทุกคนนึกออกไหม รักน้องทั้งคู่ชัดเจนค่ะแม่ไผ่บอกแล้วว่ารักทั้งคู่แต่แม่ไผ่รู้สึกว่า คอมเมนต์ที่โดนแล้วมันแรงมากไงอ่านแล้วมันรู้สึกว่าหลอกยังไงในฐานะที่เราผู้ว่าจ้างอะหลอกมาเอาผลประโยชน์ยังไงอะเขาก็ต้องน้องเขาก็ต้องทำงานแลกเงินกันไหมทั้งคู่อะก็ต้องได้กันทั้งคู่ไหมอะ
ระวังข้อมูลเท็จนะแม่มีคนบอก
ข้อมูลเท็จอะไรอะฉันในฐานะคุณว่าคนว่าจ้างน้องเนี่ยถามว่าฉันจ่ายเงินกามินมาได้คน
<laughs>
เขาบอกว่าพี่แนนให้ไปชนจอหน่อยค่ะ
เดียวเหรอ
พี่แนนคือใครอะ
ไม่รู้จัก
ขายเค้กที่ค่ะแม่ <laughs> 2-3 วันจะขายไม่ได้ขายมีแต่คนมาเรื่องนี้แหละ
แม่ไผ่ แม่ไผ่ชน
ไม่ต้องขายกันหรอก
เฮ้ยน้องไอศครีมแม่ไผ่พูดจริงๆแม่ไผ่ก็
แม่ไผ่ชนจอให้พี่แนนหน่อย
แม่ไผ่อยากให้น้องเขากลับมารักกันจริงๆไม่ได้แบบอะไรเลย
มาลงที่แม่ไผ่
ไอคำว่ากลางหรือไม่กลางเอาตามหลักความจริงที่แบบ ตามแบบสัจธรรมตามโลกเลยคือตามปกติเลยคือ
บอบช้ำทุกทางค่ะโดยเฉพาะขอบตา
โอเคโอเคทุกคนอย่าด่าแม่ไผ่เยอะเลยลูกอะ
จะขายของก็ขายไม่ได้ <laughs> มีแต่คนมาดราม่าถามเรื่องนี้ กี่ที อืม
ตอนชาลีโดนว่า ปั่นอะไรแม่ไม่ได้หรอกลูก <laughs>
แม่ขายของกันค่ะ
ขายอะไรล่ะไม่มีให้ขาย มนุษย์ลำเอียงไม่เที่ยงตรง <laughs> มีคนบอก
โอ้โห
ก็รักทั้งคู่สนับสนุนทั้งคู่แหละทุกคนเราก็รอดูน้องแล้วกันแต่แม่ไผ่แค่ไม่โอเคคอมเมนต์ที่มันแรงๆว่า
คือเอาง่ายๆด่าทั้งน้องแน็กด่าทั้งกามินมัน
เขาหลอกบ้างว่าอะไรบ้าง
สงสารแม่
ไม่
แล้วถ้าเกิดเขามาไปด้วยกันไม่ได้จริงๆก็คือถ้าเลิกก็คือต้องด่าว่าเขาชั่วเขาเลวเหมือนเขาฆ่าใครตายอะ นึกออกปะ <laughs>
แม่หนีไป
เขาก็โดนด่าทั้งคู่
เบลนี่สั่งทางไหนบ้างคะแม่
ขายเค้ก ถ้าใครจะสั่งเค้ก กดลิงก์หน้าโปรไฟล์แม่ไผ่เลยค่ะ
กด
เออน้องเขาถามมาเมื่อกี้
พูดถึงชาลีแล้วแม่พูดไปแล้วไงน้องเคเคแม่พูดไปเยอะแล้วไง
ชาลีเขาก็เลือกที่จะไม่พูดตอนแรกเขาก็เลือกที่จะนิ่งๆ
ก็เขาโดนด่าน่ะเขาก็ถึงต้องออกมาพูดไง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่มีใครผิดหรอกลูกมันเป็นเรื่องของความรักของคนสองคน
เรื่อง เรื่องความรักไม่มีใครผิดหรอกจริงๆมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกเออถ้าคนเราเข้ากันไม่ได้บางทีเขาอาจจะ
ก็โดนเละทั้งคู่ดราม่าลงทั้งคู่เลยอ่ะ
แม่เทปูนหน้าบ้านยัง
เดี๋ยวทัวร์รอลงแล้วกูเทปูนนะไม่ก็กูก็พูดตามความจริงอ่ะ แม่ก็พูดตามความจริงอ่ะทั้งคู่เลย พูดตามความจริงๆค่ะเอาตามหลักความเป็นจริงแบบ ไม่ได้แบบว่า ช่วยกดตะกร้า
อืม
เละทั้งคู่แต่กามินเละกว่าไง จริงอันนี้จริง
ไม่หรอกเพราะว่าด้วยจริงๆก็เสียหายทั้งคู่แหละต้องพูดอย่างนี้
เปลี่ยนเรื่องคุยเดี๋ยวกูต้องพรุ่งเดี๋ยวคืนนี้กูต้องเอาปูนมาโบกหน้าบ้านแล้ว
ใช่
น้องคนนี้บอกอย่าไปคาดหวังอะไรมากพอเรายิ่งคาดหวังเราก็
พี่แนนอยากชนจอ เขาบอกพี่แนนอยากชนจอ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ใครนะ
น่าพยายามได้แบบไปหน่อย
อ๋อ
ไม่ชนไม่ชนแม่ไผ่ไม่รู้จักไม่รู้จักพี่เขาไม่รู้แนนไหนอ่ะ ไม่ไปอ่ะแม่ไผ่ไม่มีตะกร้าให้ปักอ่ะทุกคนกินเค้กไหม
ไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์
คนจะได้หายไปเลยถ้าฉันนั่งขายของจะได้ไปออกกันไปก่อนเนี่ยฮะ ขายเค้กดีกว่าซื้อเค้กแม่ดีกว่าไปแง่มเอามะพร้าวน้ำหอมมา
เอามิกกับมิกแปดวง
เขาบอกว่าทัวร์จะลงหน้าบ้านแม่แม่ขายของเลยอะ คิดว่าคงไม่มีใครมาพูดอย่างเงี้ยแต่ที่พูดนี่คือไม่ใช่อะไรหรอกเรารักทั้งคู่นะคะเราแค่พูดตามหลักความจริง
เพลงว่า
ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาไปด้วยกันไม่ได้จริงๆแล้วต้องเลิกลากันจริงๆคือ
มิกอะ อืม
รัวรัวมาด้วย
เนาะผู้หญิงจะต้องเป็นคนผิดคนเหี้ยคนเลวคนชั่วขนาดนั้นเลยเหรอ ใบหวยแทนไม่มีเลขอะลูก
เราวงมาด้วยว่า จะขอเลย
ทัวร์มาเราขายของสี่ต้องขายของ ละครซังมินออกประมาณพฤศจิกาธันวาค่ะ ทุกคน
สิ้นปีอะ
พูดเป็นกลางเลยเหมือนเอียงให้แม่กลางยังไงอะลูกแม่พูดความจริงจริงๆว่า เวลาเราจ้างงานเขาก็ได้กันทั้งคู่ผลประโยชน์เขาก็ได้กันทั้งคู่อยู่แล้วอะลูกแล้วเขามาหลอกยังไงเขาก็ต้องนั่งไลฟ์สดหลายชั่วโมงกว่าจะได้เงินเนาะ ต้องรีวิวสินค้าต้องเป็นงานพรีเซนเตอร์คือจู่ๆแล้วเงินโอนเข้าบัญชีเลยเหรอเขาก็ต้องทำงานไหมล่ะ
แยมกลับยังแยมกลับแล้วเหรอ
เขาก็ต้องทำงานแลกเงินไหมลูก ไลฟ์สดวันละ 3-4 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อันนี้มันได้
กว่าจะได้เงินค่าจ้าง
ไม่ได้ลงถ่ายเลย
ก็นี่ไงยกเค้กไม้คนไปไง
คนที่เข้ามาตาม
แก้ไขไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ที่เป็นกลางเพราะว่าพวกคุณไปว่าเขาเกินใช่น้องเซลอ้อพูดถูกแม่ไผ่ไม่ได้อะไรเลยแม่ไผ่รักทั้งคู่แต่แม่ไผ่เห็นว่า
ด่ากามิน
ด่าแรงว่าหลอกบ้างอะไรบ้างรักทั้งกามินชาลีรักจากใจเลยค่ะตั้งแต่แรกแล้ว